ก็ไม่แม่นเองอ่ะ
โอ้โหโดน
เฉย
โดนแม็ก
คนอื่นเขาแม่นกันเฉยไม่แม่นน่ะ
ฝากอะไรครับคือมีคนยิง3-4ไหม
มีคนชื่อชาลอตโดน
ผมโดน3-4 ยิงล้อ
ไม่ถ้ามันไม่มีคนยิงผมแล้วผมจะล่วงลงรถได้ไงอะผม
เราใช่ไหมที่โดน3-4
มันเขาก็จะระบุครับว่าคันไหนเป็นคนยิงครับลงอันเนี้ย
ไม่แต่นี่ผมไม่ได้ยิงไง ดึงตำรวจให้อยู่นะดึงตำรวจให้อยู่นะในวอได้ยินปะ
คือเอาเป็นอย่างนี้ได้ไหมเทค2อาจจะไม่ได้แล้วแต่ว่ากับคดีไปอะไม่เอาได้ไหม
งั้นผมขอถุงศพได้ไหมล่ะห้าถุง
เอาจริงถ้าได้น่าจะได้เป็นเป5อันนะลุง
งั้น2ก็ได้ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เป็นเป2อันใช่ไหมครับ
ใช่เป2เอ้ยไม่ดิถุง2ถุงดิ
เขาพูดรู้เนี่ยว่าตำรวจมันขับเคลื่อนสี่ล้อแต่
ใช่ไง
เจอนะเป็นแม็กลาเรนขับออกมาจากบ้าน JK แล้วข้างบ้าน JK แม็กลาเรนอุ้มนะ
อ้าวค่ะ
ทางซ้ายมั้ง
ไม่โดนไม่โดน
ไม่ผมยิงโดนคนเขาแน่เลย
โดนศพอ่ะนะ
ไล่ไปไล่ไปแม็กลาเรนนะแม็กลาเรนอุ้มศพ
แรงชิบหาย
ฮอซีรีนไปฮอซีรีนไปแท็กเมืองเลย
เลี้ยวไปเอ้ย
ที่ระเบิด
จะมีคน
กลางเมือง
ระเบิดกลางเมือง
ยิงทำไมเติมน้ำมันอยู่
หลังซ้ายแตกปะเอ้ยไม่แตกยิงโดนอ่ะ
ยิงหนูพี่เอ็นดูยิงทำไม
แตกดิเขาเลี้ยวอย่างเงี้ย
โทษกันอีก
ตั้งอู่ลุงไก่ไปทางกลาดไปทางกลาดแม็กลาเรนไปทางกลาดเอาเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว
มาก5-6 คันนะ
หน้าขวาเฮ้ย
หน้าขวาแตกหน้าขวาแตก
ไม่คือรถเขาไม่แตกตอนนี้ไอ้โจไอ้เต้นไม่แตกเหมือนรถเขาบักอ่ะ
แตกแตก
แตกเหรอขอเช็คก่อนไม่มันไม่แตกเว้ยแต่มึงต้องเห็นเว้ย
เห็น
หรือเปล่ากลับบ้านหรือเปล่า
ไม่แตกเลยไม่มีแตกอะไรเลยเออกูชัวร์จัดยิงโดนอ่ะต้องเรียกเขาก่อนอ่ะเดี๋ยวขอก่อนนะครับนะแบบเป๊ะนึงแบบขออนุญาตขอเทสยิงล้อหน่อยได้ไหมครับ
ได้
มันไม่แตกอ๋อแตกโอเคครับน้าซ่อมก่อนเลย
ซ่อมเลยครับซ่อมเลย
เพราะเมื่อกี้ชน
ก็ไม่แม่นเองอ่ะ
โอ้โหโดน
เฉย
โดนแม็ก
คนอื่นเขาแม่นกันเฉยไม่แม่นน่ะ
ฝากอะไรครับ
ได้กระโหลกไว้นะไอ้เฉย
ได้เพื่อนเบิดได้เอ๊ะอะไรนะนับเรียกอะไรนะ
เฉยได้
ยอมครับได้ยอมครับนับอะไรนะ
เฮียนี่เดี๋ยวโดนวินัยนะมึง
87หรือ
837
837 นี่ครับ
อย่างมึงไม่มีวันเจริญหรอกไอ้เฉย
เออได้กูแค่ตัดผมดำแค่นั้นละเอาง่ายโจร
ทำไมอ่ะ
เอ้า
ไปต่อไม่ถูกเลย
ไม่รับกันสักงาน
ไอ้เหี้ยทิ้งกันเฉย
ทิ้งกันเฉย
มันหมดอ่ะขอเติมก่อนได้ปะ
ไม่ได้นะไม่ได้ครับ
ได้มัน
บ้าน JK นี่เทคสองหรือว่าจับได้แล้ว
เทคสองครับ
take สองกำลังออกแล้ววนอยู่ข้างปั๊ม JK
แต่ล้อเขาแข็งจัดเลย
3-4
ยิงล้อนะ อุ้ยสวย
ชนเขาชนเขาชน
ซ้ายแตก
หลังซ้ายแตกไอ้โจนมึงเลี้ยวบ้างก็ได้ดิ
สายหมดสายหมด
ซ้ายหมดแล้วซ้ายหมดแล้วเหลือแต่
ยิง3-4หน่อยยิง3-4หน่อย
ฟังผมนะบุกนะครับบุกนะ อยู่เยอะบุกนะ
บุก หลังขวาแตกหลังขวาแตก
ไอ้เหลือหน้าซ้ายหน้าขวาเร็วหน้าขวา
หน้าขวาล้อเดียว
หน้าขวาเดียวพี่เฉยไปเร็ว let's go
คุณยิงเลยเรื่อยๆน้อง
ไอ้หน้าบ้านตัวหนึ่งเอาแม่งดิตัวหลุด
หน้าขวาแตกแตกหมดแล้วแตกหมดแล้วแตกหมดแล้ว
แตกเหลือล้อหนึ่งเหลือล้อหนึ่ง
ปั๊มเลย
แตกหมดแล้วชนไปเลย
ไปปั๊มออกปั๊มออกอย่า
ข้างหลังเนี่ยนะระวังโดนโคอีโดนลูก
รอยอ่ะบัมกันเองสิคะ
เข้าบ้านแล้ว
พี่เฉย
หลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
กูอยู่ข้างหลังแล้วกูอยู่ข้างหลังแล้ว
ต่อจนต่อ
ชนหน่อยชนหน่อยไม่เป็นไรไปชนเลยโจน
วางระเบิดรอเลยก็ได้
ไป
ไปวิ่งลงน้ำ
ปั๊มด้วยปั๊มด้วยโอ้เหยียบโอ้โห เกินไป
ไอ้เหี้ยโอ้โหมึงก็เกินไป
เอาแล้วจับด้วย
นะเขานะ
โอ้โห
ใจเย็นเทียนปล่อย
ได้ไอสัตว์เล่นอย่างนี้นะจำกูไว้แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวอะไร
วิ่งแล้ว
ไม่เดี๋ยวมัน take สองอะไรก่อนหรือเปล่า
เหยียบ
ไม่กลับมา take สองก่อน
กลับมา take สองอะไรก่อนฟังไอ้โจนก่อนดีกลับมา take สองก่อน take สอง
ไม่เมื่อกี้ใครเป็นคนชนเขาตอนที่เขาหล่นรถแล้วอ่ะ
เหยียบแบบ
take สองก่อน
เละ
ไม่มันมีรถชนรถเขาแล้วรถเขาไปฟาดเขา
รถอะไรรถ
ไม่ใช่รถไฟฟ้าเขารถตำรวจเหยียบเลย
ข้างๆกูคุยก่อน
ไปเอาให้เขาไปอุ้มเหมือนเดิมแล้วก็นั่นแหละให้เขาลงหล่นลงมาคนนึงเพราะเขาโดนยิงหล่นลงมา
มีรถประชาชนเนี่ยไปชนรถตำรวจคันนั้นที่ไปชนนะแต่หนูไม่รู้
ไม่เมื่อกี้ตำรวจมีแค่2คันด้วยเมื่อกี้
ไป
ใช่มาชนรถพี่อ่ะมาชนรถพี่อ่ะพี่ไม่ได้ชน
ตรงไหนอ่ะตรงไหนอ่ะ
รถใช่ไหม
ไม่เขาไปต่อ
ใช่ใช่พี่ลงรถ
ตรงเลือดเลย
ต่อเลย
รถเสร็จปุ๊บคือรถมันพังแล้วเมื่อกี้รถมันพังแล้วแล้วกูก็บอกว่าลง
ไอ้สองไงพี่โจนั่นเนี่ย
ให้เขาซ่อมรถแล้วก็ยิงแตกสี่ยางคนนึงอ่ะเขา
น่าจะซ่อมรถแล้วยิงแตกสี่ยางไปเลยนะซ่อมรถไปเลย
ดับแล้ว
โอเคได้
ตอนนั้นรถเขาดับแล้ว รถมันดับไปแล้วไม่ใช่เหรอ ดับแล้วเขาเลยโดดลง
ไม่รู้เห็นจนบอกว่าซ่อมใหม่ไปเลยนี่ อะไรวะ อะไรวะ ไอ้
ตลอเขากำลังจะเข้าบ้านแล้วยิงหน่อย
เต้นมันจะยิงเต้นมันจะยิงทางนี้
ไป
แตกสี่แล้วบัมลงน้ำไปเลย
บัมเสีย
เขาไว้บล็อกเขาไว้
กูเองมา
ลูกซองยิงลงรถได้นะลูก
แล้วว่าแล้ว ไว้ก่อนไม่ต้องลงรอไว้ก่อน
ไปลงมาไปลงมา
ไม่ได้บัมตำรวจได้บัมตำรวจได้บัมตำรวจได้
หลังบ้านเหรอ
ลงแล้วลงแล้วลงจากรถแล้วลงจากรถแล้ว
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วจับคนนึงจับคนนึง
โถมโถมโถมไปกำลังลง
โทษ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 เฉยโทษโทษ
ไม่เป็นไรครับ
เขาจะเอาเขาจะเอาเขาจะเอา
เดี๋ยวใครยิง3-4เมื่อกี้
ตำรวจไม่เห็นกลาง
ไม่ดีเขาเพื่อนได้นะเนี่ยคืออะไรอ่ะ
มาดีจะอุ้มผม
คือไม่คุยกันเลยเหรอ
อะไรนะครับลุงอะไรนะ
เลยเหรอ
อะไรนะครับ
ไม่เดี๋ยวนี้ไม่คุยกันแล้วเหรอ
ไม่เนี่ยผมมาคุยอยู่นี่ไง
เมื่อกี้เนี่ยผมช่วยเพื่อนได้นะ
หมายถึงว่าช่วยน้องไปอะนะ
ใช่
แต่ไปเฉยยิงล้มไปก่อนนะลุงแต่ของลุงเฉยไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิง
ไม่แต่ผมมากำลังขับรถไปตีข้างไง
นึกออกนึกออกนึกออก
อ๋อได้ยินอยู่ลุงบอกว่าขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ใช่แต่เฉยยิงไปก่อนแต่ไม่รู้ว่าใครยิงลุงหล่นรถไง
แต่กี้เนี่ยยิงลูกซองใส่ผมเลยยางผมก็ไม่มีไม่ใช่หรอ
พี่แล็บคือเมื่อกี้ไปวิ่งมาใช่ไหมพี่ไปวิ่งลงจากคันนั้นแล้วลุงจะขับกำลังจะไปเทียบแล้วเฉยยิงไปหล่นแล้วทีเนี้ยไม่รู้ใครยิงลุงหล่นจากรถเหมือนกัน
ลุงขับมาเทียบแบบเนี้ยเนี่ยเขายืนอย่างเงี้ยล็อกมืออยู่ลุงขับมาเทียบ
ใช่โดนลูกซองยิงเลยล่วงเลย
ใช่ค่ะกำลังไป
ลุงขับมาเทียบบอกว่าขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เห็นในวอลมีคนบอกว่า
ไอ้คุณใช้ลูกซองยิงศพถูกต้องไหม
ใช่ใช่เฉยยิงศพใช่เอาแต่มันไปโดนลุงด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่มีคนตั้งใจยิงผมเลยครับ
อ่าฮะอันนั้นไม่รู้เพราะเฉยยิงแค่ศพทีเดียวแล้วเขาล้ม
มีใครโดน3-4ยิงไหม
ไม่รู้ว่าโดนลูกซองหรือ taser อ่ะ
ไม่อ่ะคือมีคนยิง3-4ไหม
มีคนชื่อชาลอตโดน
ผมโดน3-4 ยิงล้อ
ไม่ถ้ามันไม่มีคนยิงผมแล้วผมจะล่วงลงรถได้ไงอะผม
เราใช่ไหมที่โดน3-4
ล่วงเองมั้ง
อะไรนะลุงอะไรนะพี่
อย่างที่เพื่อนแจ้งไง
อ่าฮะอาชาลอตมาแจ้งเขาทางนั้นอ่ะ
เกื้อนำนวยนะคะ
ฮัลโหลครับลุง
ครับ
ที่ลุงโดนยิงลงรถเพราะว่าลุงเอาปืนยิงล้อรถตำรวจครับ
ทางตรงมอคโคครับ
พอเจอนะครับ
ตอนอยู่นอกบ้านครับ
ม่วงเลี่ยงเมือง
ไม่แต่ว่าผมโดนยิงเลยนะโดนยิงล่วงรถเลยนะ
ตาม
ผมยิงล้อผมยิงล้อคุณคุณก็ต้องยิงล้อผมดิหรือเปล่า
บ้าน JK ค่ะตอนนี้
แต่อันนี้ผมไม่ได้ยิงลงรถนะผมไม่รู้ว่าใคร
แล้วใครยิงอ่ะ
เลี่ยงเมืองนะครับ
ไปทาง
ลุงอันนี้ต้องบอกก่อนนะถ้าประชาชนมีการใช้ปืนยิงเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยไม่ว่าจะยิง
ผมไม่ได้ยิงเลยผมไม่ได้ยิงเลย
น่ะคนนี้นักเรียนบอกว่ามันโดนลุงยิง
ผมไม่ได้โดนผมไม่ได้ยิงใครเลยดูกระสุนในรังเพลิงผมไหม
อันนี้เรื่องจริงนะผมโดนยิงตรงนู่นนะ
แล้วคุณมีหลักฐานไหมคุณเห็นคนเดียวอย่างนี้ผม
มีคนแจ้งว่า3-4ยิง
รอรถตำรวจ3-4ยิงอย่างเงี้ยแล้วถ้าผมไม่ได้ยิงล่ะแล้วคันอื่นยิงแทนอ่ะ
ใช่
ฮะ
เราก็โดนยิงนะตอนหน้าบ้านอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
หน้าบ้าน
ครับ
ดูกระสุนในรังเพลิงผมไหมล่ะ
เราโดนลุงยิงไปละไม่รู้อ่ะ
ผมเหลือ30กว่านัดพอดีเลยเนี่ย
ใช่ไม่กูไม่รู้ว่าใครยิงไงข้างหลังกูไม่ได้ไปมองข้างหลังไงกูแค่ไม่รู้ว่าโดนยิง
3-4
มันก็ไปแจ้งเลยก็บอกเลยจะไปรถก่อน
ปืนในแก๊งผมมีอยู่10กว่ากระบอกอย่างนี้คนยิงคุณ
เฉยงงกูงงเออ พวกกูไม่รู้กูยิงแค่น้องไปกูจำได้กูยิงแค่ไปยิงแค่ไปจริงๆถ้าไปดูตอนกูยิงแค่ไปเลยเว้ยตอนนั้น
อย่างนี้คนยิงคุณปุ๊บคุณโทษมั่วเลยปะ
มันเขาก็จะระบุครับว่าคันไหนเป็นคนยิงครับลงอันเนี้ย
ไม่แต่นี่ผมไม่ได้ยิงไง คือผมเถียงไม่ได้ใช่ไหมคือสมมติคุณโบยใครก็ได้ว่าเป็นคนยิงเนี่ยคุณก็จับมั่วเลยเด็
ส่วนใหญ่ผมก็ไม่โบยนะ
แต่นี่มันโบยไงผมไม่ได้ยิงไง
งานก็ ว่าไง
งั้นก็อะไรอ่ะผมเสียเวลาเนี่ยคือผมต้องช่วยไปได้แล้วเนี่ย
แต่เมื่อกี้ ไอ้โจร
ว่าไงพี่
ที่ อีกคนนึงไปใช่ไหม
ไปเป็นคนอุ้มไง
แล้วไปโดนยิงล่วงป่ะเมื่อกี้
ล่วงไม่เคยไปอ่ะมันล่วงมันโดนยิงตรงนี้โดนลูกซองกระหน่ำยิงตรงนี้แล้วแต่ผมมาโดนยิงล่วงรถ ซึ่งอ่ะผมไม่เกี่ยวกับคนอุ้มเข้าใจปะ
คือเอาง่ายคือลุงก็จะบอกประมาณนี้พี่ก็คือถ้าเกิดเขาไม่โดนยิงลงอ่ะเขาจะช่วยเพื่อนได้
ใช่
ประมาณนี้ แต่ตอนนี้นะผมมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ไงผมก็เลยไม่รู้ว่ามันสถานการณ์มันเป็นไงเขาจะช่วยได้หรือเปล่าไง
ใช่แต่อยู่ดีมีไอ้นักเรียนตำรวจใหม่มายิงผมก่อนเลยไง ถ้าเป็นจ่าแร็ปโจรยิงผมเนี่ยผมก็ค่อยว่ากันเพราะเห็นไง แต่นี่มันมั่วมันโบ้ยอ่ะ
ไม่ผมไม่ได้ยิงนะ ผมไม่รู้ใครยิง
อ้าว
อันนี้เรื่องจริงนะครับผมไม่ได้ยิง
แต่หมอเห็นนะหมอเป็นพยานให้ผมได้อยู่
หมอคนอื่นหรือเปล่าครับไอ้ที่หมอเห็นนะไม่ใช่ผมนะผมอยู่บนรถตอนนั้นที่ยิงกันอ่ะ
อย่างนี้ยังไงเนี่ยผมเสียเปล่าแล้วไม่ได้เทค3ด้วยน่ะ
ดึงยาวๆลุง55
ให้ใครอยู่เหตุการณ์บ้างวะ
เฉยกลับมาหน่อย ที่เกิดเหตุอ่ะ
เอาไอ้เฉยก็ไอ้หัวสีฟ้าผมจำได้ตำรวจหัวสีฟ้าอีกคนนึงอ่ะ
พี่เฉยกลับมาข้างบ้าน JK หน่อย พี่ลามาเนี่ยหน่อย
ถอยรถก่อนแล้วกัน รอเวท ดึงตำรวจให้อยู่นะดึงตำรวจให้อยู่นะในวอได้ยินปะ
โดนไล่ครับบ้านเขาทหารครับ
ดึงตำรวจให้อยู่ดึงตำรวจให้อยู่เร็วๆรีบเล่นตัวตึง
เขาทหารใครก็ได้มาบัมช่วยหน่อย
อ่านกัน
คืองี้ผมเสียหายเยอะเลยอ่ะ
คือเอาเป็นอย่างนี้ได้ไหมเทคสองอาจจะไม่ได้แล้วแต่ว่ากับคดีไปอ่ะไม่เอาได้ไหม ถือว่ายกไปอย่างนั้นอ่ะ
เสียเยอะดี
โอเคไหม
งั้นผมขอถุงศพได้ไหมล่ะห้าถุงก็ได้ถ้าอย่างนั้นน่ะ
โอ้ห้าเลยลุงมันน่าจะเอาจริงถ้าได้จริงน่าจะได้เป็นเป5อันนะลุง
งั้น2ก็ได้ถ้าอย่างนั้นน่ะ
เป็นเป2อันใช่ไหมครับ
ใช่เป2เอ้ยไม่ดิถุง2ถุงดิ เนี่ยในตัวคุณก็มีเนี่ย
ลงเงินสดแทนได้ไหม
ไม่เอาอะดิ
ถ้าอย่างนี้เรื่อง
ไม่ก็มันก็ผมไม่ผมเสียถุงศพไปนะ
ถุงนึงลุงแฟร์
โอ้สองนี่ต้องคูณ2ป้าอย่างนี้คุณก็ไปทำกับคนอื่นได้ดิ
เอาไงลูกพี่
ถุงเท่าไหร่จอน
ไม่มันจะได้จบตรงนี้หรือเปล่า
rate ถ้า rate 2อ่ะก็คือ12,000
12,000เหรอ
12,000เงินเขียว ถุงละ
ค่าปรับอีก20,000นู่นนี่นั่นอีก
ค่าปรับ20,000เลย
ไม่ค่าปรับค่าอุ้มเท่าไหร่อ่ะ15,000เปล่า
15,000
15,000
นั่นแหละ15,000ค่าถุงผมเนี่ยผมคุณคุ้มแล้วเอาจริงๆอ่ะ
เอาง่ายอ่ะทั้งหมดอ่ะ39,000
งั้นขอถา3แล้วกัน
เท่าไหร่อะไรลุง
งั้น3ถุงเปลี่ยนใจ
ไม่ลุงอะไรเงี้ยผมได้มากสุดได้ประมาณ45,000เงินเขียวลุง รวมค่าปรับไปละ
ผมไม่เอาละเซ็งว่ะ
เอา
ไม่เป็นไร
โอเคครับลุงต้องขอโทษด้วยมันวุ่นวายลุง
ไม่ถ่วงเวลาได้เยอะอยู่
อาจจะเป็นเรื่องที่
เอาไหนเป็นงั้นน่ะลุงแสนดี
มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ผมเป็นริวเอ็กไงพี่เป็นริวเอ็กอยู่ตอนนี้
หรือว่ามันกระสุนกูไปโดนแล้ว แต่กูชัวร์ว่ากูยิงไปคนเดียวเว้ย เดี๋ยวไม่กูแค่งงเฉยๆว่าเขาหล่นได้ไงกูไม่ได้ซีเรียสว่าเขายิงไม่ยิงหรอก ใช่ถ้าไม่ยิงลุงไปก็โดนจับอยู่ดีครับ เนี่ยเดี๋ยวนะ ครับ ครับ
ไม่ได้บัมตำรวจได้บัมตำรวจได้บัมตำรวจได้
เนี่ย น่ะแล้วเขา
คนนึงจับ คนนึง
แล้วลุงเขากูโดนใครยิงอ่ะ แล้วลุงเขาโดนใครยิงอ่ะ มึงดูดิ กูยิง แล้วกูลุงเขาโดนใครยิงอ่ะดีเขาก็หล่น อาตี๋หรือเปล่า อาตี๋หรือเปล่า อาตี๋ ไม่รู้ไอ้เหี้ย ช่างมันเถอะไอ้เหี้ยปวดหัวว่ะ